สองผู้นำด้านการจัดงานแสดงสินค้าระดับโลก เมสเซ่ ดุสเซลดอร์ฟ เอเชีย และ อินฟอร์มา มาร์เก็ต ประกาศความร่วมมือผนึกกำลังจัดงานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมพลาสติกและยางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปักหมุดจัด 3 ซีรีส์ของงาน Plastic and Rubber ตั้งแต่ปี 2567 เป็นต้นไป โดยเริ่มจากประเทศไทยจัดงาน Plastic and Rubber Thailand 2024 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-18 พฤษภาคม ปี 2567 ณ ไบเทค กรุงเทพมหานคร ต่อด้วย Plastic and Rubber อินโดนีเซีย และ Plastic and Rubber เวียดนาม โดยการจัดงานกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกและยางให้เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ โดยเมสเซ่ ดุสเซลดอร์ฟ เอเชีย และ อินฟอร์มา มาร์เก็ต จะช่วยเสริมความพร้อมแก่นักอุตสาหกรรมสู่เศรษฐกิจสีเขียว พร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงการผลิตแห่งความยั่งยืนผ่าน 3 งานหลักในภูมิภาค อันได้แก่ประเทศไทย อินโดนีเซีย และเวียดนาม โดยความร่วมมือจะมุ่งเป้าไปที่การดึงจุดแข็งและความเชี่ยวชาญของทั้งสองฝ่าย เพื่อส่งมอบโอกาสและประสบการณ์ทางธุรกิจที่ดีขึ้นให้กับวงการอุตสาหกรรมด้วย
The plastics and rubber markets in Southeast Asia are very strong players in the region and on a global scale. And we as Messe Düsseldorf Group, we are organizer of the world's leading trade fair for plastics and rubber, K, in Düsseldorf. And we bring in our expertise to this, in the fields of plastics and rubber, into this collaboration with Informa Markets, with their very strong expertise and competence here in the region. And we are forming this collaboration in order to consolidate the plastics and rubber exhibitions here in the region. We want to enhance the business experience for our participants in these trade shows, and we want to deliver the best possible platforms for the industry and consolidate the plastics and rubber exhibitions in the region and for the region.
I think, as Petra said, I mean, that's the main objective. I mean, Informa is the world's leading trade show organizer. So obviously that's globally, but within the ASEAN region as well. We have a huge number of trade shows, not only Thailand, but throughout Southeast Asia. And we really see an opportunity to create a very strong plastics and rubber show in Thailand for the ASEAN region. Some of that will be leveraging on the other shows that we organize, and some of the data that we have from those other shows that we can put together to really grow and develop the plastics industry in Thailand and throughout the region.
Okay, I mean, for the fact that there were many smaller plastic exhibitions in Thailand and around, and we want to achieve with this collaboration that we create one major show here for Thailand, that the exhibitors don't have to decide anymore, I have to go there, I have to go there. They know this is a leading show, and that's our aim, to have this platform for the complete, very strong Thai plastics and rubber industry.
สำหรับความร่วมมือของสององค์กรนะครับเรียกว่าเรามีการพูดคุยกันนะครับจนถึงช่วงเวลาหนึ่งว่าจุดแข็งของแต่ละส่วนนะครับของ Messe Düsseldorf ของ Informa เนี่ยถ้าเราได้มานะครับร่วมมือกันทำงานเนี่ยนะครับจะกลับส่งไปถึงนะฮะประโยชน์กับอุตสาหกรรมในส่วนของพลาสติกและรับเบอร์ได้ยังไงนะครับคำตอบก็คือออกมาในเรื่องของวันนี้นะครับนะฮะซึ่งงานปีหน้าเนี่ยที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นเทคโนโลยีนะครับชั้นนำนะครับจาก Messe Düsseldorf นำมานะครับจากยุโรปนะครับจาก แน่นอนนะครับผู้เล่นหลักๆในเอเชียเนี่ยนะครับจาก China จาก Japan จากเกาหลีนะครับทุกคนนะครับร่วมกันเข้ามาในงานนี้นะครับรวมทั้งฐานลูกค้าของเราด้วยนะครับที่เรามี เรียกว่า Database สะสมลงมานะครับเราเชื่อมั่นว่างานนี้เนี่ยจะช่วยนะครับในเรื่องของการผลักดันอุตสาหกรรมพลาสติกรับเบอร์นะครับให้เติบโตอย่างยั่งยืน ครับในงานนี้นะครับก็เราใช้นะครับฮอล นะครับอยู่ที่ประมาณฮอ1ฮอครึ่งนะครับประมาณฮอ100และฮอ99นะครับโดยผู้เข้าร่วมงานนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งมาจากต่างประเทศนะครับส่วนหนึ่งเป็นผู้ประกอบการในประเทศนะครับช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงของระหว่างการที่จะ คัดสรรผู้เข้าร่วมงานนะครับแต่ว่าผลตอบรับตอนนี้เนี่ยไปในทิศทางที่ดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของไฮไลท์ต่างๆนะครับแน่นอนเรื่องของ การใช้ พลังงานนะครับการใช้นำเทคโนโลยีนะครับซึ่งเป็นส่วนของในเรื่องของธีมที่เกิดขึ้นมาเกี่ยวข้องกับเรื่องคาร์บอนต่างๆนะครับก็จะถูกผลักดันเข้ามาในส่วนต่างๆของงานนะครับผ่านทางด้าน Exhibition แน่นอนแล้วเรื่องของเทคโนโลยีผ่านทางในเรื่องของ Conference สัมมนาต่างๆนะครับซึ่งจะมีในกลุ่มที่เราจะโฟกัสทั้งในประเทศและต่างประเทศในอาเซียนครับ
จริงๆผลกระทบของ CBAM นะครับอาจจะยังไม่ถึงทางด้านของอุตสาหกรรมพลาสติกหรือยังณขณะนี้ นะครับเพราะว่า ทางด้านของ CBAM เองที่จะเริ่มมีผลใช้ตั้งแต่ 1 ตุลาคมปีนี้เนี่ย หลักๆนะจะไปอยู่ทางด้านของผลิตภัณฑ์ทางด้านของซีเมนต์นะครับเหล็กเหล็กกล้า ปุ๋ย นะครับทางด้านของกระแสไฟนะครับทางด้านอลูมิเนียมไฮโดรเจน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ปลายน้ำเช่นพวกน็อตสกรูนะครับแต่ทางด้านของพลาสติกหรือว่าโพลิเมอร์ต่างๆเนี่ย คาดหมายกันว่าอาจจะอยู่ในเฟส 2 นั่นหมายความว่าหลังปีนะครับ 2026 ครับ
ก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะCBAM เนี่ยมาหลังจากที่เราได้มีการเตรียมการเบื้องต้นอยู่แล้ว เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าด้วย majority หลักขององค์กรนะครับเราส่งออกไปยุโรปประมาณ 70%อันนั้นด้วย regulation ของทางยุโรปอ่ะที่ทางเราค้าขายด้วยหรือ partner ของเราเนี่ยมี requirement มาก่อนหน้านี้แล้วเรื่องของeco friendly ทั้งหลายแหล่ดังนั้นอ่ะเรามีstep ในการที่จะเตรียมตัวในการรับมือกับCBAM ที่กำลังมาถึง บวกกับณปัจจุบันเราก็ได้มีความร่วมมือกับพันธมิตรอย่างเช่นสถาบันพลาสติกเนี่ยครับเข้ามาช่วยเราในเรื่องของการเตรียมในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ research หา Product ที่เป็น eco friendly มากขึ้น แล้วก็ carbon emission น้อยลง เพื่อที่จะตอบโจทย์ว่าเราจะไม่ต้องเสียภาษีในเรื่องของตัว carbon tax border adjustment ของ CBAM เนี่ยเกิดขึ้นในอนาคตครับผม